ไม่เอานะพวกกูติดเชื้อแอด
Hello my friend นี่คือ FPS Russia ผมได้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งมานะมันสุดยอดจริงๆ flame gun ของมันเนี่ย burn แม่งทุกอย่าง ก่อนที่มันจะเหนียวไกนี่มันไม่เคยคิดเลยนะว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไงเนี่ย Son of bitch แหกตาดูนี่สิ
พ่อมึงตายแม่มึงตายฉันชอบขัดปืนอยู่ในห้องน้ำพ่อมึงตายแม่มึงตายฉันชอบขัดปืนอยู่ในห้องน้ำ
เยี่ยผมบอกไม่ถูกเลยนะ มันกำลังร้องเพลงอะไรอยู่
พ่อมึงตายแม่มึงตายฉันชอบขัดปืนอยู่
นี่มันปัญญาอ่อนชัดๆ มาดูปืนของผม7แมมไอหัวกรวก Alright นี่คือปืนไฟสารพัดประโยชน์หัวฉีดประหยัดน้ำมัน แน่นอนไฟที่ได้ท่านสามารถใช้ในการทำมาหาแดก เช่นลุงสตีฟเห็นไหมเขาใช้ในการตัดผม หรือใช้ในการ burn หนวดของท่านให้หล่อขั้นเทพเหมือนอย่างโดมปกรณ์ลำ ลืมไปเลยกับปัญหาใบมีดโกนบาดหน้า ขนรักแร้ที่ยาวฉับพลัน ไฟไหม้
ต่อไปนี้จะเป็นวิธีการปฐมพยาบาลคนน้ำร้อนลวก
แน่นอนว่าเป็นน้ำร้อนลวก ลิดสีดวงทวาร รถระเบิด จระเข้แดกงู งูแดกจระเข้ หมัดนวดหน้า ตีนเหยียบหน้า ตีนนวดหน้า หน้านวดมือ หน้านวดตีน หมาเด้าแมว เต่าเด้ากระทะ โคโยตี้
ลูกหักโลกแพงโลกคำโลกคน
โคโยตี้สาวสวยจ๋าโชว์เอวหน่อยโชว์เอวหน่อย
เฮ้ยโชว์เอวหน่อย
ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจ
มอไซค์ผาดโผน จูข้ามโลก
Give me that Christian style. Ladies love my style. At my table getting wild. Get them bottles poppin'. We get that drippin', that drop. Now get me two more bottles, 'cause you know it don't stop.
ไฟไหม้มือผมแป๊บหนึ่ง มันยังไม่หมด พวกเรามาทำหมูเผาแดกกัน นาววันนี้กูจะมาทำหมูเผาบาร์บีคิวให้พวก people อย่างพวกมึงแดกกัน เห็นไหมน่ะ นั่นหมูป่าแอฟริกา กินนี่มัน smell like shit บอกตามตรงมือกูก็สุก รู้ไหมมันเปลืองแก๊สมากกว่าพวกมึงจะได้ดูเนี่ย หวังว่าจะสนุกนะพักพวก บอกตามตรงขนตากูนี่ ไม่เหลือแล้วนะ Have a nice day
เหมือนนางหัวพ่องเลย